ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาที่เซียนทุ่งฝนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่1 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 459 506ครับเลขล่างออก 95เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนทุ่งฝนก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะจับคู่บ่ถึง ครับเน้นผิดเน้นถือตัวพร้อมได้พี่น้อง นี่ครับ วันพุธที่1 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งรูด0กับ9เน้นที่0ครับมาทั้ง0ทั้งเก่านะพี่น้องเนาะ ครับวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยได้พี่น้อง0กับ9นะครับ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ90 91 92ออก95 00 01 02ออก06ก็ถือว่าเลขวิ่งแม่นนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนนะครับ ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง0 กับ 5นะครับ0 กับ 5 เน้นที่ 0 นะครับ จับคู่เด่น03 02 05 07นะครับ ครับสี่หางนะพี่น้องเนาะบ่หลาย ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง05ตัวเดียว 305นะครับ ตัวเดียวแขนๆพี่น้อง เอาพี่น้องมักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อเลขบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ03 02 05 07ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่3ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งลูด0กับ5มานำกันพี่น้อง ครับ เอาเน้น05เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ พอ ครับวันศุกร์ที่3ตุลาคม68ลาวเซียนทุ่งฝน วิ่งบนล่าง0กับ5เน้นที่0พี่น้อง03 02 05 07นะพี่น้องเนาะ ครับเลข3ตัวกับ305นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณเซียนทุ่งฝนหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม